โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมมาครับสวัสดีครับผมเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้เราอยู่ที่เกมโจรปล้นใจนะครับนะของค่าย PG นะครับผมวันนี้ทุนที่ สองพัน บาทนะครับผมมาดูกันนะครับนะ bet ละสามสิบ บาทวายเข้าเต็มข้อจังหวะนี้ครับ scatter ลงสองตัวแบบนี้ครับได้หรือเปล่าครับขออีกหนึ่งตัวสุดท้ายโอ้โหพลาดไปนิดเดียวครับกระโดดเข้าไปครับบับบับบับวายเข้าครับแบบนี้ครับโอ้โห อะไรมาเรียบร้อยครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทฮะ ไปกันต่อจากกันต่อครับผมเป็นละสามสิบบาทนะครับนะ ดูฮะดูฮะนี่ฮะบอกเลยฮะเกมนี้ผมบอกเลยถ้ามันกระโดดเมื่อ หมับเข้าให้ครับเรียบร้อยครับผมไปต่อครับวายมาแตกต่อเนื่องกระโดดเข้า save ครับเรียบร้อยครับมาครับ save แตกเป็นตัววายครับโอ้โหได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับและกระโดดไปต่อเนื่องครับเข้าตัว save ตัวที่สองฮะมาครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมดูฮะเข้า save ตัวที่สามครับโอ้โหวายมาเต็มข้อแบบนี้เต็มข้อครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบบาทนะโอ้โห โอ้โหขนลุกซู่เลยฮะเต็มข้อครับผม super mega win ครับผมหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะ ซัดเข้าไปเต็มข้อรอกเข้าไปเต็มแข้งครับผมจังหวะนี้ครับผมวายมากระโดดเข้าไป save ตัวที่สี่มาต่อเนื่องครับวายมาบับบับบับโอ้โหนี่ฮะดูฮะวายเต็มหน้าแบบนี้ครับผม save ตัวที่ห้ามาโอ้โห คุณดูวายมาโดดหนับโอ้โห เข้า save รัวๆเข้า save ยาวๆเพื่อนๆครับนี่ฮะแตกมาต่ออีกสามร้อยสิบห้าบาท เอออะไรที่น่าจัดเลยครับผมบอกเลยฮะจังหวะนี้ฮะโอ้หมับหมับหมับคูณเข้าให้เรียบร้อยครับผมสองพันสองร้อยแปดสิบบาทนะ และไหลไปต่อครับโอ้โหคุณดูฮะเวลาจังหวะมันเข้า save แล้ววายแตกเต็มข้อแบบนี้นะทุกคนนะรับรังรับทรัพย์เลยครับผม นี่ครับผมเงินรางวัลก้อนโตฮะ เท่าไหร่ครับผมจังหวะนี้ฮะจัดมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมสามพันสองร้อยห้าสิบสองบาท super mega win นะได้เรื่องจัดๆเลยครับผมบอกเลยฮะจังหวะนี้ได้เรื่องจัดๆเลยเออ นี่ฮะเล่นที่อื่นมันไม่ตื่นมันจะ <laughs> เล่นที่อื่นมันไม่แตกมันไม่แจกมันไม่จ่ายนะนะลองเปิดอกเปิดใจมาลองเล่นที่นี่ดูนะนะอย่างวันนี้ที่ผมเล่นอยู่นะนะควิกหนึ่งหกแปดแปดนะนะเว็บตรงระบบ auto นะนะฝากถอนได้ทันใจภายในหนึ่งวินาทีนะนะถอนช้าเกินห้านาทีรับไปนะผม หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดๆเลยนะนะถ้าระบบฝากถอนที่นี่ไม่แน่จริงนะนะไม่กล้าทำแคมเปญนี้ขึ้นมาเลยผมพูดเลยนะนะใครถอนเว็บนี้ช้าเกินห้านาทีนะนะรับไปนะผม หนึ่งหมื่น บาทที่นี่คือถอนเร็วจัดๆเลยผมพูดเลยนะนะ อย่างดีเลยนะผมว่าให้เลยไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเงินเข้าแล้วครับผมเออ ระบบฝากถอนเว็บตรงครับผมบอกเลยว่ามันคงปลอดภัยฮะ สมัครก็ง่ายครับฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำครับไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยจะฝากหนึ่งบาทถอนสองบาทก็ถอนได้เออ ของแท้จะจัดเลยครับที่นี่เลยครับผมควิกหนึ่งหกแปดแปดนะ หมับเข้าให้ครับกระโดดเข้า save ต่อเนื่องครับแล้ววายมาอย่างนี้ครับโอ้โห หมับเข้าให้ต่อเนื่องฮะวายมาเต็มนอกข้อรอเข้าไปเต็มแข้งครับผม สองพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทโอ้โห นี่ครับผมเงินรางวัลก้อนโตครับช็อตนี้จะหมดทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม เงินรางวัล mega แล้วฮะ super mega เข้าเรียบร้อยครับผม ห้าพันหกสิบเจ็ด บาทครับ ใช้ได้เรื่องเลยครับผมบอกเลยฮะ มา อะไรไปต่อเนื่องดูอะไรไปต่อเนื่องยาวๆฮะ โอ้โหมาฮะเออกระโดดเข้าไปต่อเนื่องครับและไปต่อเนื่องครับผมวายมาเข้าต่อเนื่องครับโอ้โหโดดเข้า safe ครับแจกตัววายแบบนี้ครับกระโดดสองที่สองที่อีกหนึ่งที่ขออีกหนึ่งที่ เรียบร้อยครับผมโอ้โห โดดมาครับเรียบร้อยครับผมได้มาสี่ร้อยสิบสองบาทนะและวายเข้ามาเต็มข้อจัดเข้าไปเต็มข้อครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งที่สุดท้ายครับผม ไหลดีอะไรขนาดไหนครับทุกคนนะผู้ดูนี่ฮะข้อดีของ PG นะเวลามันไหลคือมันไหลจัดเลยฮะ โอ้โหช็อตนี้ฮะ super mega win ครับผม สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ รับตังค์รับทรัพย์เลยฮะ โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยผมบอกเลยฮะ ไม่เกิดเปิดนี้เกิดเปิดไหนฮะไม่เกิดวันนี้เกิดวันไหนฮะทุกคนนะ นี่ฮะโดดอีกหนึ่งที่ หนึ่งทีสุดท้ายครับผมโอ้โหแจกตัววายมาแบบนี้และไปเรียบร้อยผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทฮะ โดดไปอีกสองที่เอาให้ถึงฝั่งฝันเอาให้ถึงฝั่งฝันเรียบร้อยมับคอยครับโอ้โห สวยงามพระรามแปดครับผม โอ้โห นี่ฮะแนะนำเลยครับผมเล่นเกมอื่นนะ ผมไม่รู้นะตัววายจะเข้าดีแบบนี้ไหมแต่เล่นเกมนี้ฮะตัววายไม่เข้าดีจัด เข้าดีจัดจัดเลยฮะเสียดายครับทุกคนนะไม่ไม่เข้า scatter ฮะถ้าเข้า scatter นะทุกคนนะผมบอกเลยเต็มข้อเออรับตังค์รับทรัพย์แบบเต็มข้อเลยฮะช็อตนี้ฮะ มา scatter โอ้โห ขอ scatter หนึ่งตัวมามับพอยผม สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทและลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวสุดท้ายฮะลงหน่อยได้หรือเปล่าวะโอ้โหพลาดนะทุกคนนะ
โอนจนท้อแต่เธอบอกไม่พอใช้
โอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับผม เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสอง บาท โอ้ถือว่าได้เรื่องแล้วทุกคนนะได้เรื่องแล้วครับผมจำทั้งหมดนะครับผม สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทสำหรับใครอยากเล่นอยากคุยกับตามแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ใน วิดีโอนะครับผมสนใจก็มาเล่นมาบวกด้วยกันได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ